โรมัน เอสตราด้า 2 ลงตัวที่อเมริกันแอร์ไลน์เซ็นเตอร์ในดัลลัส รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา หลังจากที่ทางแมทรูม boxing ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า การชกล้มแชมป์รุ่น 115 ปอนด์ระหว่างโรมัน กอนซาเลส Super World Champion ของ WBA ชาวนิการากัว กับฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้าแชมป์โลก WBC ชาวเม็กซิกัน จะมีขึ้นที่สังเวียนอเมริกันแอร์ไลน์เซ็นเตอร์ในดัลลัสเท็กซัสในวันที่ 13 มีนาคมนี้ พร้อมยืนยัน 2 คู่ประกอบรายการนั่นก็คือฮิโรโตะ เคียวกุจิ นักชกญี่ปุ่น จะป้องกัน Super World Champion ของ WBA กับอาเซล อารากอน เวกา และการล้างตาของมวยหญิงคู่สำคัญ ระหว่างเจสสิก้า แม็กคาสกิล ผู้ท้าชิงชาวอเมริกัน กับเซลิเซีย แบคุส แชมป์ WBC WBA IBF WBO IBO Female ชาวนอร์เวย์เชื้อสายโคลัมเบีย ตามที่ลงข่าวไปแล้วนั้น และล่าสุดสื่อนิการากัวได้ออกข่าวระบุว่าศึกในครั้งนี้จะขายบัตรจำนวน 6,000 ใบ จากความจุของสังเวียน 19,200 ที่นั่ง นั่นก็หมายความว่าจะอนุญาตให้มีคนดูได้เพียงแค่ 31% เท่านั้นของความจุ นอกจากนั้นยังบอกด้วยว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของโรมัน กอนซาเลสกับการเดินทางมาขึ้นชกในเท็กซัส พร้อมก่อนหน้านี้ในไฟพิชิตคาริสยาไฟคว้าแชมป์เข็มขัดเส้นปัจจุบันมาครองได้นั้น เขาก็ขึ้นชกที่ The Ford Center of the Star ซึ่งอยู่ที่เท็กซัสเช่นกัน